ทำให้มันเจริญจากมันรู้อยู่แค่1นาทีให้มันรู้2นาทีนี่เจริญแล้วจากรู้3นาทีให้รู้4นาทีเจริญไหมเจริญแล้วจากให้รีบกลับมารู้ตัวให้เร็วที่สุดอย่าปล่อยไหลนานปล่อยไปปุ๊บรีบรู้ตัวเอาสติกลับมาตั้ง กุศลก็เกิดเพราะฉะนั้นกุศลยังไม่เกิดรีบทำให้เกิด กุศลที่เกิดขึ้นแล้วรักษากุศลตัวนี้ไว้ให้นานที่สุด รู้ลมหายใจรู้ให้มันต่อเนื่องอย่างนี้ยิงยาวยิงยาวรู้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  ให้นานที่สุดตอนแรกมันรู้รู้รู้ดับ หาย รู้รู้รู้ดับหายตลักมันจะละรู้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 ดับ แล้วเราก็จะดึงกลับมาเร็วรู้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 ดับมันจะนานขึ้นเรื่อยๆดังนั้นให้เรารักษากุศลเนี่ยทำให้มันเจริญจากมันรู้อยู่แค่1นาทีให้มันรู้2นาทีนี่เจริญแล้วจากรู้3นาทีให้รู้4นาทีเจริญไหมเจริญแล้วจากรู้5นาทีขยับให้ไป10นาทีรู้เจริญไหมเจริญแล้ว ดังนั้นให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆวัน ความเพียรเราต้องให้ยิ่งขึ้นทุกวันอย่าถอยความเพียร รักษาอัตภาพความเพียรไว้เท่าเดิมได้แต่อย่าให้ถอย ไม่ใช่ว่ารักษาอัตภาพไป10นาทีแล้วถอยกลับมาเหลือ5นาทีเหมือนเดิมอันนี้เรียกว่าความเพียรแบบถอยกลับ ความเพียรเราเนี่ยต้องเพียรแบบไม่ถอยกลับเดินหน้าอย่างเดียวเคย5นาทีขยับไป10เคย10ขยับ15 15ขยับ20 20ขยับ25ในรอยต่อของระหว่างวันในรอยต่อของการนั่งสมาธิเราต้องเอาสติเนี่ยจับใน15นาทีเนี่ยต้องอยู่กับลมให้ได้มากที่สุด ใน15นาทีเคยกลับมาพิจารณาไหมว่าเราอยู่กับลมได้กี่นาที อยู่กับลมได้กี่นาทีบางคนรวมแล้ว15นาทีอยู่กับลมได้แค่2นาที บางคนอยู่กับลมได้แค่นาทีเดียว บางคนอยู่กับลมได้แค่30วิแต่ผ่านไปแล้ว15นาที มันไม่ได้เกี่ยวกับเวลาที่เราภาวนาว่า15นาที มันเกี่ยวกับเวลาใน15นาทีเรามีสติรู้ตัวกี่นาที ตัวนี้ต่างหากคือสติเราอะมีสติกี่นาที นั่งเนี่ยไม่มีสติก็นั่งได้ใครก็นั่งได้ไม่มีสติ แต่การนั่งแล้วมีสติตัวนี้คือตัวหลักทดสอบตัวหลักตัวเกณฑ์ เพราะฉะนั้นฉันนั่งสมาธิได้วันละชั่วโมงไม่ได้เป็นตัวตอบโจทย์ว่าเขาเก่ง แต่ความเก่งมันอยู่ที่ใน1ชั่วโมงนั่งมีสติกี่นาที ทิ้งกุศลทิ้งอกุศลเจริญกุศลได้กี่นาที อันนี้ต่างหากคือตัวสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่าไปปัดเป๋ว่าการนั่งนานแล้วดีนั่งนานดีอยู่แล้วแต่ไม่มีสติในการนั่งก็ไม่เกิดประโยชน์ ความเพียร แต่เพียรไม่ถูกวิธีเพราะไม่ทิ้งอกุศลก็ไม่ได้อะไร ดังนั้นต่อไปนี้ความเพียรของพวกเราเนี่ยไม่ใช่ไปนั่งหลับตาเฉยๆแล้วเราก็กลับมาตั้งคำถามว่าหลับตาแล้วได้อะไร อันนี้มันเสียเวลา วิธีการคือหลับตาแล้วเราต้องมีสติในการทิ้งอารมณ์อกุศล ความคิดมันหลุดไปแล้วเฮ้ยรู้ตัวเตือนตัวเองเลยเฮ้ยไม่ได้นะเราอย่าปล่อยให้มันไหลไปแบบนี้นะเรากำลังทำหน้าที่ในการเจริญสติกลับมาพุทโธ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 หลุด พอเวลารู้ตัวปุ๊บเตือนตัวเองเลยเฮ้ยเนี่ยหลุดอีกแล้วเนี่ยเห็นเหรอ ทำไมเราไม่มีสติเลยต้องเข้มแข็งกว่านี้พุทโธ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  หลุดอีกเฮ้ยทำไมมึงเป็นแบบนี้วะเนี่ยทำไมตั้งหลักตั้งเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยไปหล่อแหละจังเลยกลับไปทำใหม่พุทโธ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 เตือนตัวเองอย่างนี้ในใจ ในขณะที่กำลังด่าตัวเองอยู่ในขณะที่กำลังเตือนตัวเองอยู่ในใจในขณะนั้นนั่นเรียกว่าการมีสติปลุกใจตัวเอง คนภาวนาเนี่ยมันเปรียบเหมือนนักรบในการรบราฆ่าฟันต่อกิเลสตัณหาของตนเอง เราไม่สามารถปล่อยปละละเลยต่อใจเราให้ไปไหลตามกระแสของโลกหรือไหลไปด้วยอำนาจความเพลินได้ ดังนั้นนักรบต้องเป็นด่านหน้าในการออกรบกับข้าศึกศัตรู แต่เรารบกับข้าศึกศัตรูของเราคือกิเลสตัณหา คือนิวรณ์ห้า เราต้องออกไปสู้กับนิวรณ์ คือเครื่องขวางกั้นต่อความสงบของเรา รักษาป้อมปราการอย่าให้อกุศลไหลเข้ามาในจิตใจ อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนนายทวารเฝ้ารักษาประตู เราจะปล่อยให้เฉพาะคนดีเดินเข้าเมืองแต่เราจะป้องกันราชศัตรูไม่ให้เข้าเมืองคนชั่วไม่ให้เข้าคนดีเข้าได้ แต่เราไม่เดินตามไปไม่เดินตามออกไปต่อศัตรูไม่เดินตามเข้าไปต่อคนดีไม่ตามไปมีสติจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะรู้อยู่กับตัวเองในปัจจุบันขณะไม่ทิ้งทอดทางธุระในการมีสติรู้อยู่กับลมหายใจหรือกายหรือพุทโธ เราต้องรู้กับตัวนี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ไม่ให้หลุดจากตัวนี้ไปเลยต้องมีสติรู้ 100% เต็ม ทำให้ได้ <coughs> ด้วยอำนาจของการตั้งจิตอธิษฐาน ก่อนเราจะภาวนาทุกครั้งตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมาหนึ่งตัวเลยดีดขึ้นมาเลย ข้าพเจ้าขอทำการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดในวันนี้ด้วยการเจริญอานาปานสติตลอดระยะเวลา15 นาทีจะไม่ถอยกลับจากเวลานี้ ลุยเลยใน15นาทีตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วต้องทำให้สำเร็จไม่ออกนั่นแหละสัจจะบารมีมีสัจจะว่า15นาทีคือ15นาที ตั้งสัจจะว่า30นาทีคือ30นาทีจะไม่ถอยกลับจากการภาวนานี้ ไม่ว่ามันจะเกิดเหตุเพศภัยใดๆเกิดขึ้นฉันจะไม่ลุกออกจากอาสนะนี้ ตั้งเจตจำนงเจตนาอย่างชัดเจนเพียรไม่ถอยกลับ อุสาหะอุสาลหีอปติวานีสติสัมปชัญญะประกอบกันอย่างแรงกล้าในการพิจารณาเข้าไปในหลักสมาธินั้น ไม่ถอยกลับ เมื่อความสงบตัวนี้เกิดขึ้นการพยาบาทเบียดเบียนมอดไหม้ลงไปมีแต่สติสัมปชัญญะตั้งโดมีแต่ความสุขเกิดขึ้นชัดเจนวิตกวิจารปีติสุขเกิดขึ้นอิ่มอยู่ในอารมณ์จนได้ ปฐมฌานความสงบอิ่มเอมเบิกบานในความสงบจากทุกอย่างแล้ว เมื่อเราได้ตัวนี้เต็มที่อิ่มอยู่ในอารมณ์ของกุศล 100% เต็มเป็นที่หลบจากมารไม่สามารถเข้าไปพิฆาตเราได้ต่อไปในจิตใจเราอกุศลเกิดไม่ได้ พยายามจะคิดอกุศลแค่ไหนก็คิดไม่ได้เพราะมันอิ่มอยู่ในอารมณ์ของความสุขคือปฐมฌาน คิดไปในทางการพยาบาทเบียดเบียนก็ไม่ได้รู้อยู่กับความสุขแช่อยู่ความสุขเต็มอยู่ความสุขมารผู้มีบาปหาเราไม่เจอในขณะนั้นกิเลสตัณหาทั้งหลายหาเราไม่เจอในขณะนั้นหลบซ่อนอยู่ในป้อมปราการอันสงบคือฌาน เมื่อได้อารมณ์นี้มาแล้วเต็มที่ในอารมณ์นี้แล้วให้ออกจากสมาธิ แล้วเข้าสู่วิปัสสนา การทำวิปัสสนาคือการพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราได้ความสงบเมื่อมีกำลังของความสงบเป็นบาทฐานเรามีกำลังในการสู้รบตบมือกับกิเลสเต็มที่ ให้รีบเร่งในการทำความเพียรด้วยการพิจารณาร่างกาย ผิวพรรณหน้าตาอารมณ์ความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ ทุกอย่างที่เราจะสามารถพิจารณาได้พิจารณาเข้าไปให้หมดในสิ่งที่เป็นต่อกิเลสตัณหา เป็นสิ่งที่เป็นต่อสันดานการกระทำของเราเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัยในชีวิตเราที่เคยเกิดมาในชีวิตเราว่าเรามีทุกข์ยังไงบ้างในการใช้ชีวิตหาให้เจอแล้วนำสิ่งนั้นมาพิจารณา การพิจารณาปัญญาให้เห็น3ตัวเท่านั้นอนิจจังมันไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันตั้งอยู่ไม่ได้ทนอยู่ไม่ได้พร้อมจะทิ้งพร้อมจะแตกพร้อมจะทำลายในสภาวะอารมณ์นั้นของมันเสมอ มันไม่เคยยึดได้มันไม่เคยถือได้มันไม่เคยตั้งได้ มันจะแตกสลายเสื่อมทำลายไปตลอดเวลา ไม่ว่าจะอดีตก็ตามไม่ว่าจะปัจจุบันก็ตามไม่ว่าจะอนาคตก็ตาม ธรรมธาตุนี้จะตั้งอยู่ของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนไปอย่างอื่นนั่นคืออนิจจัง กฎตายตัวแห่งธรรมดาของความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อม การเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดานี่เรียกว่าอนิจจัง มันไม่เที่ยงเลย วันนี้ก็ไม่เที่ยงภาวนาเสร็จปุ๊บเดินกลับบ้าน การปฏิบัติในวันนี้ก็ยุติลงก็ไม่เที่ยง การปฏิบัติของเราตั้งแต่เช้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ในระหว่างนี้ที่มีการทำสมถะวิปัสสนาและการฟังธรรมเดี๋ยวก็ดับไปในเวลาเย็นแล้วทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านนี่ก็ดับไปเรียบร้อยแล้วอนิจจังแม้แต่การปฏิบัติธรรมของเราในวันนี้ก็ไม่เที่ยง การที่เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ในขณะนี้ตอนนี้เราทุกคนล้วนแล้วแต่อิ่มท้อง เพราะเราเพิ่งทานอาหารกินอาหารมาเมื่อสักครู่จึงทำให้เราเนี่ยมีความอิ่มเต็มที่จึงไม่มีความหิวการอิ่มเกิดขึ้นแก่เราแล้ว สักพักความอิ่มนี้จะตั้งอยู่สักพักหนึ่งเรื่อยๆไปหลายชั่วโมงแล้วเดี๋ยวถึงตกตอนเย็นความอิ่มนี้จะดับไปความหิวจะกลับมาใหม่ชดเชยนั่นความหิวเกิดขึ้นอีกแล้ว เมื่อหิวเกิดขึ้นเราก็ตอบสนองต่อความหิวด้วยการไปกินความหิวนั้นก็ดับไปความอิ่มก็เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่สักพักหนึ่งความอิ่มก็ดับไปความหิวก็เกิดขึ้นมา มันเกิดดับตลอดวันตลอดคืนในการใช้ชีวิตของเราแต่เราไม่เคยมีสติไปตามพิจารณามาเลยว่าเฮ้ยมันไม่เที่ยง มันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเลยเราเคยเห็นความเปลี่ยนแปลงตัวนี้ไหมวันนี้อาบน้ำพรุ่งนี้ก็ต้องอาบน้ำวันถัดไปก็ต้องอาบน้ำเราอาบน้ำพอร่างกายมันสกปรกโสโครกนั่นความสกปรกได้เกิดขึ้นแก่ร่างกายเราแล้ว เมื่อความสกปรกเกิดขึ้นความสกปรกก็ตั้งอยู่เมื่อความสกปรกตั้งอยู่เราต้องการให้มันดับไปเราก็เลยเอาร่างกายตัวเองไปอาบน้ำเมื่อเอาร่างกายไปอาบน้ำความสกปรกก็ดับไป เมื่อความสกปรกดับไปความสะอาดก็เกิดขึ้นความสะอาดตั้งอยู่สักพักหนึ่งความสะอาดก็ดับไปความสกปรกก็เกิดขึ้นแทน ไม่เที่ยงอีกแล้วความสะอาดของกายนี้ก็ไม่เที่ยงความสกปรกของกายนี้ก็ไม่เที่ยงทุกอย่างเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา แต่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าความสะอาดนี้จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาความสกปรกนี้จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาความสุขความทุกข์นี้จะอยู่กับเราไปตลอดเวลาแต่มันไม่เคยอยู่เลยแต่เราพยายามจะบังคับให้มันอยู่กับเราไปตลอดเวลาแต่มันอยู่ไม่ได้มันทนต่อการอยู่ไม่ได้มันทนต่อการตั้งอยู่ไม่ได้เพราะมันพร้อมจะเสื่อมสลายแตกทำลายอยู่ตลอดเวลา ให้เรามองเห็นการใช้ชีวิตของเราในทุกๆช่วงเวลาในทุกๆขณะจิตว่ามันไม่เที่ยง แปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราเห็นแล้วนะว่าทุกอย่างเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง หน้าตาเราวันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงผิวพรรณวันหนึ่งเราก็เปลี่ยนแปลงเส้นผมเราวันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงหูตาจมูกปากลิ้นกายใจวันหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงยิ่งใจนี้ยิ่งเปลี่ยนทุกวันเลยเปลี่ยนทุกเวลาเปลี่ยนทุกขณะจิตตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนช้าแต่จิตนี้เปลี่ยนเร็วไวดุจกระพริบตา ดังนั้นขอให้เราตามเห็นการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนี้เห็นมันก่อนยังไม่ต้องไปพิจารณา เห็นอย่างเดียวว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นตามสภาวะตามความแปรปรวนของมัน กายนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ยากแต่จิตนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ง่าย แต่กลับกลายเป็นว่าเราเห็นจิตเปลี่ยนแปลงได้ยากกว่าเพราะจิตเกิดดับจนตามไม่ทัน เราจึงไม่ทันจิตเวลามันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนั่นแหละอำนาจของความทุกข์เพราะความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้จึงนำมาซึ่งทุกขัง ความทุกข์จึงเกิดขึ้นแก่เราเพราะความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของมัน เราเห็นความแปรปรวนแต่เราไม่อยากให้มันแปรปรวนทุกข์เกิดแล้ว เพราะมันไม่เป็นไปตามความพอใจของเราเราอยากให้มันตั้งอยู่นานๆแต่มันกลับไม่ยอมตั้งอยู่นานนี่ก็ทุกข์แล้ว เราอยากให้มันสวยงามแบบนี้ไปตลอดแต่มันไม่สวยงามแล้วนั่นทุกข์แล้ว เราอยากจะรักษาอัตภาพแบบนี้ไว้ให้นานที่สุดแต่มันไม่สามารถรักษาไว้ได้สุดท้ายเดินสู่ความเสื่อมไปเป็นธรรมดานั่นทุกข์อีกแล้ว เราอยากให้สามีภรรยาบุตรธิดาญาติสาโลหิตของเรา อยู่กับเราไปตลอดกาลยาวนานไม่ต้องตายจากกันเพราะไม่อยากพลัดพรากผิดหวังจากของเพราะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดานั่นทุกข์อีกแล้ว นั่นแหละทุกขัง นั่นแหละสภาพแห่งความทุกข์ ทุกข์เพราะมันตั้งไม่ได้ทนอยู่ไม่ได้อยู่ตลอดไปไม่ได้เป็นสุขไม่ได้ คงอยู่สภาวะแบบเดิมต่อไปไม่ได้เพราะมันทนต่อการเสื่อมสลายแตกทำลายไม่ได้นั่นแหละทุกข์